Round two. Our rules.
Hey! You! Stop that!
Lock phase initiated. Let's have some fun.
I swear to
โอ้เวกัสตก
ยังพอได้อยู่
จะพึ่งได้ไหมเนี่ย
ไอพี่ป๊อปนี่ใคร ไอพี่ป๊อปถือไพ่ซะด้วย โอ้
แล้วดูเต้นแต่เอาปืนยากๆครั้งนั้นเลยนะเพื่อนไอ้ซองนี่ก็ มั่นใจตัวเองระดับหนึ่งอะเล่นในลูกซองเนี้ย
The Steamrollers
จะบอกเลย
versus the Socialites.
แต่ว่าไซมูก็มั่นใจพอควรเหมือนกันนะ
Leave the strategy at the door, gang. It's TDM time.
ข้างหน้าเจอ เลยนะ
Let's dive in, people. There is just one rule out there today. Stay alive and take out your opponents.
หมาแล้วสอง ตัว ตัวนึง โอ้ยเอาแก๊สอะไรเต็มหมดเลย ตัวหลังเขา โอเคตำนาน
รีด damage ไม่ทัน
แล้วจ่ายไปหมดแล้วไงสกิลโอ้ my god โอ้โหแม่งสามตัว
เล่นแคมหรอ เจอหน่อยมา
โอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห ทีมอยู่ไหน
โอ้ยเชี่ยไม่เอ้ยไม่ได้
โอ้โหนี่คือไหลใช่ไหมมันทีดีเคมันนานจังวะ
มันหนึ่งเกมไปเราโคตรเร็ว ตายเพื่อนมึงอย่าตายอ๋อดีเฟิร์ดอ๋อดีเฟิร์ด อ๋อฝั่งนี้ทำไมคนหายไปหมดเลย ตัว
ฉันโดนหลังอีกแล้ว
แม่งรอดว่ะ
โอ้โห โดนหลังโดนหลังแล้วก็โดนหลังอีกทีนึงอะ <laughs> หลังแบบหลังยู่เลยนะ
ใช่
พอจังหวะจะวิ่งไปหาเพื่อนแม่งเกิดหลังพอดีมันตายอ่ะ
เฮ้ย
เออ โอ้โหพอจะตาย
หลบเลยหลบเลยมีคนเข้ามา อืม
โอ้ยเลื่อนไม่อยู่สักที
เบอร์ชิบหายปืน หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โห กูเพิ่งเกิด
เจ็บไหมเจ็บไหมตายแล้วโอเค สองตัวทุกคน
โอ้ยเลื่อนแม่งก็ไม่อยู่สักที
The Steamrollers come crashing through, powering their way through round one with raw strength.
ปิดลูปนี่เดียว
คือมึงเล่น
After steamrolling through the competition last round, the Steamrollers are just one win away from victory.
อาวุธ high hard กันอะแล้ว มึงก็โยนไง เพื่อน
เก่ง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  เดี๋ยวโลให้
ข้างหลัง
ไหลไปเลย โอ้
ถ้าแล้ว
โอ้โหข้างหลัง
โอ้โห คือโอ้โห Gatling คือจ่อแม่งคือเลื่อนรถไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำอะคืออะไรวะทำไมเห็น
หลังเข้า
โอ้แล้วทีนี้เสือกตายเร็วคืออะไรวะกูงง
ระบบการปิกเลยนี่ ข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวบนหมดแล้ว เฮ้ยเฮฟวี่ข้างหน้าข้างหน้าครับเฮฟวี่เฮฟวี่เพื่อนมึงไม่ใช่กูกูไม่ได้ศัตรูมึง
เฮ้ยแต้มยังเท่ากันอยู่นะเนี่ย
เกิดละ เดี๋ยวเราใช้เดี๋ยวเราใช้
โอ้โห
โง่ เดี๋ยว เลือกไม่จริงก็
เฮ้ยไอ้พระรามนี่ก็ไม่ยิงไม่โดนสิ
ว่ารู้ว่า
มันง้างนานมากเห็นไม่ยิงไม่โดนใคร โอ้โห
เจ็บมากเจ็บมากแล้ว หลบกันเลย ขวามานะระวัง
โอ้ย หลังก็ดิ ไม่ขวาหลังเลย
หน้าขวา
เธอบอกขวาปุ๊บแม่งหลังเกิดพอดีเลยเฮฟวี่เมื่อกี้
ตายเพื่อนกู เออตายเหมือนกัน อ๋อ หลังเข้า
โอ้
ยิงไม่ได้เลยแหลกแย่แล้วโห
โอ้โห
สวย
โอ้เชิต ระวังหลังเข้านะ
อืม
มันจะหมุนละ ข้างหน้าข้างหน้านะ โอ้โหกิน มาแล้วนะ
โอ้ยโดนตาย
โอ้โหปูนเลย
เอาว่าดีอีกแล้ว
เดี๋ยว
มาดิ
สวยจ้ะ โอ้โหเธอต้อง
หลังเข้าเด้อ
แผ่นปูนแม่งรักวสันมากโอ้ my god เกิดตรงนี้สองตัว
เพื่อนไหนเพื่อนไหน
กำลังถอยอยู่กำลังถอยอยู่กำลังถอยคณะเกิดคณะหลังเกิดหลังหลังเกิดหลังเกิดเธอหลังเกิด
กูหลัง
โอ้ my god เอา
เกือบ
แล้วไปตายทำไมแล้ว
ตีมองเพ่งเอาเฮ้ยกูมองเพ่ง เออแพ้เลย้
โอ ยยัง
อย่าง
With the game now tied by the Socialites, the final
เป็นไปได้ยัง ไงเนี่ย
มันจะแพ้
round is set to showcase their flair and determination.
รุ่นอยู่ โอ้ย
อืม
โอ้
ไม่ต่างกันเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลยเหรอ
โอ้ไม่ต่างกันเลยเฮียนี่แบนเป็น dagger ด้วย
It's the end game.
มึงโยนแล้วไอ้เฮีย
The tiebreaker promises to deliver an unforgettable finale.
ตอน
ชนะได้ใจได้พวกมึง
แรกมีโอกาสอะตอนนี้แม่งโยนโอกาสทิ้งไปละข้างหน้านะ ป้อมอย่างเยอะเลย ตายไปละไอ้เวนนะ ระวังเนอะ
อืม
เขาว่าจะแฟรงค์เขาว่าจะแฟรงค์
หลังเข้า เออ ดูอยู่หลังให้
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ shit
ไอ้เหี้ยเหมือนโปเลยไม่ใช่แม่ง
ทำอะไร เพื่อนไม่กูไม่ใช่มึงจะยิงไปจีทำไม
เฮ้ยไม่โดนยิงไหนวะ ฮะ
ข้างหน้าเนี่ย แม่งไม่เห็นตัวแม่งควันเยอะมาก
อ้าวอ้าวอ้าว
ระวังหลังเข้า
ระวังเกิดหลังเกิด
ผมมาจริง โดนชาร์จเหรอ
กูตายสองเลย
เข้า
หลังเข้าโอเคหลังตาย โอ้โหแม่ง
เอาอย่างนี้ดิ
ก็คือ โอ้ย แล้วทำไมมันมาเกิดหลังในที่ศัตรูแบบนี้
รอดไหม
รอดอยู่
โอเค ยื้อไว้ฉันกำลังยื้อเวลาให้พวกแม่งอยู่กับฉัน
โอ้ควันอะไรนักหนาวะเนี่ย
ควันเยอะ
ไม่รู้ควันอะไรแต่
ตึกพัง ข้างหน้าเรา เออตายเพื่อน
โอ้ควันอะไรแล้วก็ไม่รู้ ควันอย่างเยอะ นี่กันอยู่ไหนวะ
ด้วย
ควันอะไรนักหนาวะเนี่ยมันมีคนเล่นสโมกเหรอ ดูควันแมปอันนี้งง
ควันแบบ
ว่าเธอระวังเยอะนั่นน่ะ
เอออุ้ยเจ็บหลายตัว
แต่ทำไมมันเลือดเต็มเธอบอกเจ็บหลายตัว
ไม่ใช่ คนละตัว
เลือดเต็ม
คนละตัว
โอ้ย เจ็บหลายตัวโดนมาเดี๋ยวเลือดเต็ม
โอ้ วันที่คิว
โอ้ย
ตื่นเลยจะรู้เธอทำได้
เดี๋ยวเหลือแต่43นัด
โหลดกันเลย อืม อืมอืมป่วนก่อนป่วนก่อน อืมอืม โอ้โหป้อม
โอ้ย
ป้อม
my god เราทำได้เพื่อนเราทำได้ แค่นี้แค่นี้
งานหลายตัว
โอ้แกลิงหลายตัวแกลิงสองตัว ตัวเด้อ
ตาย เยอะวะเยอะวะเยอะวะอย่าตาย
yes ชนะชนะชนะวู้ฮู้ เย้โอ้โห
ยังดีด้วยว่ะ
With charisma and flair, the Socialites hosted a match where every move left the competition speechless.
มีเพื่อน เราดิ 21 ตัว ตาย 21ด้วยโอสกอร์
Congratulations on an epic win.
ใช้ได้ ค่า21ตาย21ว่ะโอ้ไม่น่าเกลียด
โอ้ยฉัน assist 24คือทุกตัวในเกมคือฉันมีส่วนร่วมอะ